เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบแล้วคาที่เก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ ทีมของบางแนน โอ้โหมาเหมือนเมื่อกี้เปียบเลย บางแนนได้5แต้ม มาเหมือนเมื่อกี้เปียบเลยทุกคน เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับไม้เมื่อกี้ครับผมทั้งนั้นทีมของบางแนนได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่น เลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ กับสวัสดีพี่ทั้งเกือบ700กว่าคนด้วยครับโอ้โหไวมากคนดูแบบติดตามรายการนี้แบบสุดๆครับผมนะคู่ชิงชนะเลิศครับผมประธานหนูเจอบางแนน นะเอาครับบอยลพบุรีครับผู้เล่นของทีมบางแนนเข้ามุมมา พี่บางแนนวันนี้ไม่เห็นเลยครับผม โอ้โหลูกนี้บอยลพบุรีขึ้นมาคุมโซนอยู่หน้าแก่นครับประมาณศอกกว่าๆครับผม ทางด้านทีมประธานหนูครับส่งตาศรีสะเกษไปแล้วครับ ลูกนี้เข้าวงมาตาศรีสะเกษจบขึ้นมาคุมโซนครับตึบ โอ้โหแล้วลูกนี้คุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ <coughs> เอาครับเรามาดูครับผม มาร์คลพบุรีตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับ <coughs> เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบแล้วคาที่เก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ โอ้โหดูฮะ ปังโอ้โห2แต้มในสนามฮะ ปิตาศรีสะเกษ drop ขึ้นมาเอ้า แล้วดึงไม่อยู่แล้วหลุดโซนออกไปฮะ <coughs> น่าจะเสีย2ครับดูจากมุมนี้ โอ้โห ทีมของบังแนนนี่ดุดันทั้งสองทีมเลยนะทุกคน <coughs> เอาครับตาศรีสะเกษเข้าวงมา ลูกนี้จบครับ โอ้โหลูกนี้ดับขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ มาร์คลพบุรีตีโดนรับ2ตีติดรับ3เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วใส่คาที่เก็บ3แต้มในสนามไปครับตอนนี้โอ้โห กับสวัสดีพี่ทั้ง800กว่าคนด้วยฮะที่เข้ามาดูอยู่นะตอนนี้ฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับผมใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยฮะก่อนอื่นขอขอบคุณครับพี่มหาชาติพันตานะครับผมนะประธานชมรมพิบูล253 2325 โอเพ่นนะครับ ที่จัดการแข่งขัน ในครั้งนี้ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมนะก็ขอบคุณพี่มหาชาติพันตาด้วยนะครับผมนะ ประธานพิบูล2325นะครับ ที่เชิญเพจเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันให้ทุกคนทางบ้านได้ดูกัน จุกขึ้นมามาร์คลพบุรีลูกนี้ตีโดนโอ้โหโดนตัวเองหรือเปล่าผมใบนี้ ดูครับ ยกขึ้นมาครับแต่มันต่ำไปโดนตัวเองครับขยายโซนออกไปเลย เอาครับลูกนี้พลาดก่อนครับผมทางด้านทีมของ วังแดนะฮะ เอามาดูครับลูกนี้ บอยลพบุรีเข้าวงมา ลูกนี้ตีโดนรับ3ตีติดรับ4ลูกนี้เช็ดไปครับเป็นยังไงครับผมใบนี้ ใครได้แต้มครับ ยังไงครับผม โหกราบสวัสดีพี่ทั้ง800 900คนด้วยครับที่เข้ามาดูอยู่นะตอนนี้รอบชิงแล้วนะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ไปก่อนคนละ1แชร์นะครับผม ใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย เอาครับเรามาดูครับผม เกต จะเล่นยังไงครับ โอ้โหเอาครับลูกนี้ขึ้นมาเก็บแต้มได้ครับผม1แต้มในสนาม เอาครับตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับใบนี้ เข้าวงมาครับบอยลพบุรี จุกขึ้นมาโอ้โหแล้วใส่คาครับใบนี้ครับได้2แต้มในสนามครับผม ทีมของบังแนนะ กับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยฮะ ลูกนี้เก็บดอกขึ้นมาแล้ว เก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับผมในไม้นี้ทางด้านทีมของประธานหนู โอ้โหเอาครับได้1แต้มในสนามไปครับสกอร์เลื่อนเป็น5-1